กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยครับ เราจะมาเพิ่มพลังอัพเลเวลให้มังกรสามหัวของเรานะครับ ตอนนี้จากที่เลเวล สี่ร้อยหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะอัพเป็นเลเวล ห้าร้อย ซึ่งคือเต็ม max นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เลเวล ห้าร้อย ของมังกรนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีไปเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอจัดการในบอสตัวนี้ก่อนฮึบตายนะครับ <laughs> ก็อึ๊บอืมอ่ะพอละพอละพอละก็เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่ามังกรโจมตีพลังเท่าไหร่นะครับ ไปที่ Nightmare เอาออกตัว เอาออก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  ก็เอามังกรมาใส่ไว้ครับ มังกรมังกรมังกร มังกรใส่อึ๊บไปนะครับ อึ๊บอึ๊บเดี๋ยวพึ่ง มังกรของเราพลังโจมตีอยู่ที่นะครับ ณ ตอนนี้อยู่ที่ ปึ๊บล้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยล้านล้านดิมันจะรอเรือทำไมล่ะ รอลิงสิหนึ่งพันเจ็ดร้อยล้านนะครับ ประมาณนั้นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ร้อยล้านอืมออกเสียงควบกล้ำ โอเคหนึ่งพันเจ็ดร้อยล้านนะครับ มาดูว่ามันโจมตีศัตรูเท่าไหร่ อย่างที่เห็นครับ ก็ขึ้นประมาณเจ็ดศูนย์สามสามหก เอ็ม เนาะ เจ็ดสามสามหก เอ็ม นะ อ่าเอาละ แล้วเราก็อัพ เลเวลให้เป็น ห้าร้อย นะครับ มาดูว่าพลังจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ จะเพิ่มขึ้นเยอะไหมนะครับ ปึ๊บหยุด ปึ้งอ่ะตอนนี้ผมมีหินอยู่ หกหมื่น ใช้เวลาเก็บอยู่นานเหมือนกัน ดูว่า เดี๋ยวก่อนจดก่อนนะจดก่อนจด หกหมื่น หกหมื่นกับอีก หกสิบสามเนาะ อัพจากเลเวลสี่ร้อยหนึ่งไปห้าร้อยดูว่าจะใช้เท่าไหร่เนาะ โอเคไปกันเลยครับ เทอร์โบไปเลยครับปึ๊บ ตุ๊ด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  ติ้งเต็มครับผม ก็เหลืออยู่ที่ เก้าพัน กว่านะครับ ก็เมื่อกี้แล้วนะ หกหมื่นกับอีกหกสิบสามใช่ไหม ลบ เก้าห้า เจ็ดสามเท่ากับ ใช้หินอัพจากเลเวลสี่ร้อยหนึ่งไปถึงเลเวลห้าร้อยทั้งหมด ห้าหมื่น สี่ร้อยเก้าสิบ ก้อน ครับ อืมก็ เยอะทีเดียวนะ <laughs> เยอะทีเดียวเยอะทีเดียว ส่วนพลังโจมตีนั้น ครับจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะมาดูเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่ มองไม่เห็น ปึ๊บมานี่ดีกว่าครับมานี่ดีกว่า จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเพิ่มเป็น หน่วยเฮ้ยไม่ใช่แปดล้าน แปดพันห้าร้อย ล้าน นะครับ ใช่ไหม เป็น แปดพันห้าร้อย ล้าน เดี๋ยวขอบวกลบก่อนนะ แปดห้าหนึ่งสามศูนย์ แปดสามสามเจ็ดสามเก้า แปดเฮ้ยแปดพันเหลือไม่ใช่ดิแปดหมื่นนี่หว่า ปึ๊บ นะดูใหม่ดิ กดเลยพี่เปล่าปึ๊บ ปึ๊บ เออแปดหมื่น โอ้จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เป็น แปดหมื่น เลยเหรอ โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาโอเค ดูเลขทีนึงแปดห้าสามหนึ่งศูนย์แปดสามสามเจ็ดสามเก้า ลบกับ หนึ่งเจ็ด ห้าหก เจ็ดสามศูนย์ หกสองหกเท่ากับ คือคิดเลข error เลย ให้ตายเถอะ ก็ โดยคร่าวๆเนาะก็ก็ประมาณแปด แปดหมื่นสามพัน ล้านนะครับ <laughs> เออนั่นแหละโอ้ยคือคิดเลขผม error เลย เดี๋ยวนับอีกทีนับอีกทีหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบล้าน ร้อยล้านพันล้านแปด หมื่นล้านนั่นแหละ จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเป็น แปดหมื่นห้าพัน ล้าน มาดูโจมตีกัน เมื่อกี้มันโจมตีอะไรนะนิดเดียว เอ็ม เอ็ม มันสักอย่างเนี่ยโอ้เป็น B สามพัน กว่า B เลยเหรอ โอ้โห แรงมากครับสังเกตดูเมื่อกี้นี่โจมตีเรียกว่า มันไอพวกนี้ยังทุบหินเข้ามาได้ใช่ไหมเจอนี้เข้าไปทุบหินไม่ผ่านเลยครับโอ้โหแต่ยังไม่มีตัวเดียวไม่ได้หรอก <laughs> แต่ก็ยังสู้ไอ้ผู้หญิงไม่ได้เจ้าผู้หญิงฟันแรงทีเดียว บอสหายเลย โอ้ ไอ้ผู้หญิงมันโจมตีเท่าไหร่เนี่ยทำไมมัน ผู้หญิงมันฟันทีเดียวหายเลยเนาะเมื่อกี้ใช่ไหม เออเฮ้ยมันโจมตีเท่าไหร่วะ ผมก็ลืมดูเจ้าเจ้านักดาบ นักดาบสาว นึกว่ามันอ๋อลืมไปว่านักดาบสาวเราอ่ะมันเป็นตัวพิเศษคือมันอัพด้วยเงินที่เยอะกว่านั่นเองนะครับ ตัวนี้มังกรนี่แปดหมื่นห้าพันล้านนะ อันนี้ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านนะ ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นล้าน ล้าน สิบล้านร้อยล้าน พันล้านล้านแสนล้าน ผมดูไม่ผิดใช่ไหม มันหลักแสนล้านใช่ไหม <laughs> เออก็มันยังไงว่าต้องเก่งกว่าตัวมังกรละครับ คือมังกรฆ่าเมื่อกี้ฆ่าบอสไม่ตายแต่ไอ้เจ้าผู้หญิงเนี่ยฟันบอสทีเดียวตายอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว slow ดูก่อน อันอันอันนี้ที่สี่แปดศูนย์สามสามอะไรอันนั้นทีเลยโอ้โห คือก็ต้องยอมรับว่าผู้หญิงมันอัพด้วยเงินเยอะกว่าก็เก่งกว่านะครับแต่ว่าคลิปนี้ เราจะมาพูดถึงมังกรนั่นเองนะครับ ก็มังกรนะครับอ่าอัพจากเลเวล สี่ร้อยหนึ่งไปเป็นห้าร้อยก็พลังเพิ่มขึ้น อ่าจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเป็น แปดพัน ล้านนะครับโอเคแค่นี้แหละ ย้ำจังเลยเนาะย้ำย้ำย้ำมากเลย <laughs> ก็แล้วก็ใช้หินไปทั้งหมดเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี่ อ่าห้าหมื่นห้าหมื่นกว่าก้อนเนาะ เยอะทีเดียวเยอะทีเดียว โอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ มาทำให้หายคาใจตัวเองนั่นแหละครับ โอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ありがとう、ありがとう、そう伝えています。